คุณกำลังอยู่กับลุงชาญในช่อง Uncle Chan และจากนี้ไปเราจะย้อนอดีตไปในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เหตุการณ์สำคัญในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นายกรัฐมนตรีปีนี้คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานสภาผู้แทนราษฎรคือคุณชวนหลีกภัย และนี่คือภาพของสกสพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ คำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นิยมไทยมีวินัยใช้ประหยัดใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรม นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นนางสาวไทยคนแรกที่ได้สี่ตำแหน่ง และได้เล่นละครขณะดำรงตำแหน่ง นั่นก็คือคุณเอชุติมานัยนา สามสิบเอ็ด สิงหาคม เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด เที่ยวบินที่ สามหกห้า นำผู้โดยสารบินจากหาดใหญ่ไปยังจังหวัดภูเก็ต ตกกลางทะเลห่างจากสนามบินภูเก็ตประมาณ แปด กิโลเมตร มีผู้เสียชีวิตจำนวน แปดสิบสาม ราย โดยสาเหตุเกิดจากการสับสนของเจ้าหน้าที่วิทยุการบิน และนักบินสายการบินดราก้อนแอร์ที่ลงจอดในเวลาใกล้เคียงกัน ปีนี้เรามีการเปิดอุทยานมากมายหลายแห่งนะครับ อย่างเช่น สาม เมษายน อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์เมืองสิงห์เปิดอย่างเป็นทางการ หนึ่ง มิถุนายน ก่อตั้งอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย สิบสี่ กันยายน ก่อตั้งอุทยานแห่งชาติแม่วง สอง พฤศจิกายน ก่อตั้งอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เปิดใช้สะพานพระรามเก้า โดยมีกิจกรรมวิ่งมาราธอนลอยฟ้าบนสะพานดังกล่าว ในเวลา หกนาฬิกาของวันเดียวกัน และเป็นภาพประวัติศาสตร์ วิ่งเปิดสะพานพระรามเก้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีผู้เข้าร่วมวิ่งมากถึง แปดหมื่น คน ห้า ธันวาคม พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ คดีทุจริตเครื่องราชอิสริยาภรณ์ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสำนักเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีตรวจสอบพบว่า ข้าราชการที่ขอรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ราย ได้บริจาคเงินและสิ่งของให้วัดและโรงเรียนต่างๆ โดยมีใบอนุโมทนาบัตรระบุเงินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท แต่ปรากฏว่าเงินและสิ่งของไม่ตรงกับใบอนุโมทนาบัตร ส่งผลให้รัฐบาลพลเอกเปรมติณสูรานนท์สั่งการให้ดำเนินคดีบุคคลที่เกี่ยวข้อง ตำรวจเข้าจับกุมนายขุนทองภูผิวเดือน อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นอกจากนี้ตำรวจยังได้จับกุมพระราชปัญญาโกศล เจ้าคุณอุดม รองเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีนี้ กรณีของพระราชปัญญาโกศลเจ้าคุณอุดมที่ถูกจับกุมในคดีนี้ สร้างความตกตะลึงให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเพราะท่านเป็นผู้เซ็นใบอนุโมทนาบัตรของข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในที่สุดเจ้าคุณอุดมก็ต้องสึกเพื่อเข้าคุกในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ หวยล็อกปี สองพันห้าร้อยสามสิบ การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ในขณะนั้นใช้วิธีการหมุนวงล้อออกรางวัล ปรากฏว่าเกิดเหตุขัดข้อง คณะกรรมการต้องยุติการออกรางวัลเพื่อทำการตรวจสอบ พบว่ามีการดัดแปลงและติดตั้งอุปกรณ์ควบคุม การบังคับวงล้อด้วยรีโมทคอนโทรล แต่มีการปกปิดข่าวและตรวจสอบกันเป็นการภายใน และในการออกรางวัลงวดที่ สิบหก กันยายน ขณะที่ประธานการจับรางวัลหมุนวงล้อ แต่วงล้อติดต้องใช้ค้อนทุบถึงจะคลาย ได้หมายเลข สองห้าหก เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ แต่ประธานสั่งยกเลิก เพราะมีเหตุขัดข้อง และออกเลขใหม่ ทำให้ผู้ถือสลาก สองห้าหก เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ ยื่นฟ้องสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อเรียกร้องเงินรางวัล สามล้านบาท หนังสือรางวัลซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้แก่เรื่องก่อกองทราย โดยไพฑูรย์ธัญญา สามสิบ มีนาคม ภาพซันฟลาเวอร์ของวินเซนต์แวนโกะถูกประมูลขายไปในราคา ยี่สิบสองล้านห้าแสนปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ที่สำนักประมูลคริสตี้ ในขณะนั้นถือว่าเป็นภาพที่มีราคาแพงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา การ์ตูนเดอะซิมสันเรื่องแรกฉายในรายการ The Tracey Ullman Show ในช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซิทคอมทางโทรทัศน์ยอดนิยม Full House เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่อง เอ บี ซี ในช่วงเดือนกันยายน มิเชล เอส วาเล่ รองประธานฝ่ายการตลาดของ Compaq Computer Corporation เปิดตัว Compaq Portable ทรี ใหม่ที่โรงละคร Mark Hellinger ในนิวยอร์กเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ฝูงชนประมาณ แปดแสน คนเบียดเสียดบนดาดฟ้าของสะพานโกลเด้นเกตในซานฟรานซิสโก แคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม คณะเริ่มเดินเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของสะพานที่ทอดข้ามอ่าวซานฟรานซิสโก วงการบันเทิงและโทรทัศน์ วงไมโครสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งต่อหน้าคนนับหมื่นในคอนเสิร์ตปี สองพันห้าร้อยสามสิบ พศนี้เรายังมีวุ้นเส้นกุ้งกิ้ง พศนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาซองละ สามบาท ปีนี้เรายังเอาความสุขมาดื่มกัน ไม่มีช้าง ไม่มีสิงห์ มีแต่ความสุขที่คุณดื่มได้ การ์ตูนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อนๆติดการ์ตูนเรื่องไหนกันบ้างครับ City Hunter เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องและภาพโดยซึซากิโฮโจ คงจำพระเอกไซบะเรียวและนางเอกคาโอริกันได้นะครับ อิคคิวซังเณรน้อยเจ้าปัญญาทุกคนต้องเคยดูเรื่องนี้และเรื่องนี้ก็ถูกนำมาฉายหลายครั้งมากนะครับ Thundercat ฉายครั้งแรกในประเทศไทยประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทางช่องเก้า ฤทธิ์หมัดดาวเหนือออกอากาศทางช่องเก้าอสมท ทุกวันเสาร์อาทิตย์โดยใช้ชื่อภาษาไทยว่าหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ ทองคำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ บาทละ ห้าพันหกร้อย บาท เงินเดือนปริญญาตรี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รถจักรยานยนต์ที่วางจำหน่ายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ Yamaha Bell Super Yamaha Mate แปดสิบแปด Yamaha วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ แซด Honda Beat หนึ่งหนึ่งศูนย์ Suzuki อาร์ สี่ร้อย Suzuki อาร์ จี วี เพลงฮิตปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอบใจจริงๆโดยพี่เบิร์ดธงชัยโปรดิวเซอร์โดยเรวัตพุทธินันท์ ดอกไม้พลาสติกอัลบั้มชุดที่สี่ชอบก็บอกว่าชอบของเต๋อเรวัตพุทธินันท์ สบายดีหรือเปล่า เอ็กซ์ วาย แซด อัลบั้มดอกไม้บานเจ้าเอ๋ยและเพลงกว่าจะรักจากอัลบั้มนี่แหละเพื่อนในปีเดียวกัน
กว่าจะมีคนมา
ดินสอดำอัลบั้มกระดาษขาว มีใครทันบ้างครับวงของคริสทอมัสแห่งแกรมมี่นั่นเองนะครับ สายเกินไปและแหวนแลกใจจาก The Ovation อัลบั้มเริ่มวัยรัก นกแลสิบล้อมาแล้ว
สองแถวหลบก่อน
บังออนเอาแต่นอนจากอัลบั้มชุดที่สองผักชีโรยหน้าของอัศนีและวสันต์ วันนั้นวันนี้วันไหนบิลลี่โอแกนชุดที่หนึ่งบิลลี่บิลลี่ รักปอนปอนจากไมโครร็อกเล็กๆอัลบั้มนี้วางแผงหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ กระถางดอกไม้ให้คุณจากอัลบั้ม Welcome to Thailand สตูดิโออัลบั้มชุดที่แปดของคาราบาว จดหมายฉบับสุดท้ายเรนโบว์ชุดที่สามด้วยดวงใจ อยากบอกรักอัลบั้มที่ห้าของฟรุตตี้ เพียงมีเธอวงปุยฝ้ายอัลบั้มเก็บรักมาฝากฝัน ไม่ได้เจตนาจากอัลบั้มสุภาพบุรุษนักฝันของวงพลอย เพลงฉันรักผัวเขาเพลงประกอบภาพยนตร์ฉันรักผัวเขาร้องโดยสินใจหงไทย ไกลเกินฝันปุอัญชลีอัลบั้มเขย่าโลก คนที่รู้ใจแหวนทิติมาอัลบั้มคนที่รู้ใจ
เธอว่าไง
ดิ้นกันไหมลุงอัลบั้มธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดาโดยเพชรโอสถานุเคราะห์ มาถึงเพลงสากลกันบ้างนะครับ Bad เป็นผลงานสตูดิโออัลบั้มชุดที่เจ็ดของ King of Pop Michael Jackson ออกวางขายเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อัลบั้มนี้ได้ถูกจัดอันดับในอัลบั้มเพลงทั่วโลกยอดขายสูงสุดตลอดกาล Alone จากอัลบั้ม Bad Animal สตูดิโออัลบั้มชุดที่เก้าของ Heart Nothing Gonna Stop Us Now จากอัลบั้มที่สอง No Protection ของคณะ Starship Here I Go Again จากคณะ Whitesnake Love in the First Degree เพลงแดนใน The Palace จาก Banana Rama Boy Summertime Love จาก Sabrina Tom Dinner จาก Suzanne Vega La Bamba เพลงที่ทำใหม่โดย Ross Lobo หนังดังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าจะรู้เดียงสานำโดยพิมพ์วัฒนพานิชสุริยาเยาวสังอาทิตย์ทองจินดา เกิดมาลุยภาคสองนำโดยพันนาวฤทธิไกร วันนิสาศรีวิเชียร ข่าวน้ำผึ้งนำแสดงโดยยุรนันท์พมรมนตรี นาตยาแดงบูหงา วนิสาศรีวิเชียร อภิชาติหาลำเจียก โกวิทวัฒนกุล คำมั่นสัญญานำแสดงโดยจินตลาสุขพัฒน์สันติสุขพรหมสิริชัยรัตน์จิตธรรม ยานีจงวิสุทธิ์ พินโยทองเจือ เคหาดดาวนำแสดงโดยอนุสราจันทรังสี สมประสงค์สิงหวนวัฒน์สิรินยาบุญยง สุริวิภากุลตังวัฒนา ฉันรักผัวเขานำแสดงโดยสินใจหงไทย ลิขิตเอกมงคล อภิชาติหาลำเจียก อภิรดีภวปูตานนท์ ดีแตก นำแสดงโดยอัมพลลำพูน นาตยาแดงบูหงา พงษ์พัฒน์วชิรบรรจง สหัสชัยชุมรุม ด้วยเกล้านำโดยสันติสุขพรหมสิริ จินตลาสุขพัฒน์ จรัญมโนเพชร นฤมลนินวัน ไกลลาดเกรียงไกร ชารีอินทรวิจิตร นางนวล นำแสดงโดย ภัทราวดีศรีไตรรัตน์ ใหม่สิริวิมล ลิขิตเอกมงคล ทิติมาสังคพิทักษ์ สมนึกบุญสุวรรณ ปีกมาร นำแสดงโดยนาตยาแดงบูหงา ยุรนันท์ภมรมนตรี พงษ์พัฒน์วชิรบรรจง วทัญญูมุ่งหมาย ปัทมาปานทอง สรินทิพย์สิริวัล เปิดโลกวัยทะเลนนำโดยยุรนันท์ภมรมนตรี เพ็ญพิสุทธิ์ อรพันธ์พานทอง ชมพูฟรุตตี้ อรุณภาวิไล จิตโสพินลิมปิสวัสดิ์ กิติยาเชอรี่ธรรมิกสกุล และสุรศักดิ์วงไทย รักซึมลึก นำโดยซิเรียภักดีดำรงฤทธิ์และบิลลี่โอแกน หลังคาแดง นำโดยจินตราสุขพัฒน์ ธงชัยแมคอินไต มยุราธนบุตร อัชราพันธ์ไพบูลย์สุวรรณ หวานมันฉันคือเธอ นำโดยจินตลาสุขพัฒน์ สันติสุขพรหมศิริ เกียรติกิจเจริญ รางวัลพระราชทานพระสุรสวลีครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่เรื่องครั้งเดียวก็เกินพอ ผู้แสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมได้แก่ ลิขิตเอกมงคลจากเรื่องครั้งเดียวก็เกินพอ ผู้แสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมได้แก่พิมพ์วัฒนพานิชจากเรื่องจงรัก ผู้กำกับการแสดงยอดเยี่ยม นันทนาวีรชนจากเรื่องภูมิรีสีทอง รางวัลสุพรรณหงส์ทองคำครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่เรื่องด้วยเกล้า ผู้แสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมได้แก่จรัญมโนเพชรจากเรื่องด้วยเกล้า ผู้แสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยม จินตราสุขพัฒน์จากเรื่องเหยื่อ ผู้กำกับการแสดงยอดเยี่ยมเปียกโปสเตอร์จากเรื่องสะพานรักสารสิน มาดูหนังต่างประเทศกันบ้างนะครับ โปเยโปโลเย เย้ยฟ้าแล้วก็ท้า เป็นภาพยนตร์ฮ่องกงแนวโรแมนติกคอมเมดี้สยองขวัญนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นำแสดงโดยเลสลี่จาง หวังจูเสียน และอูหมา โหดห้ามอุทธรณ์นำแสดงโดยหลิวเต๋อหัว ผีกัดอย่ากัดตอบภาคสาม นำโดยเหลินเจิ้งอิง หงจินเป่า อูหมา Over the Top หรือพ่อครับอย่ายอมแพ้ ภาพยนตร์ดราม่าแนวกีฬาของอเมริกัน ที่นำแสดงโดยซิลเวสเตอร์ สตาโลน The Living Daylight ศูนย์ศูนย์เจ็ด พยัคฆ์สะบัดลาย ภาพยนตร์เรื่องที่ สิบห้า ในภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์ นำแสดงโดยทิโมธีดาวตัน รับบทเป็นเจมส์บอนด์สายลับ เอ็ม ไอ ซิก ครั้งแรก ริกคนมหากาฬ นำโดยเมลกิฟสัน และแดนนี่โกลเวอร์ Predator คนไม่ใช่คนภาคหนึ่ง นำโดยอาร์โนชวาสเนเกอร์ ละครดังปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่ปางก่อนทางช่องสาม นำโดยฉัตรชัยเปล่งพานิช จริยาแอนโฟเน่ นพพลโกมารชุน อุทุมพรศิลาพันธ์ และดวงตาตุงคมณี เพลงประกอบละครเพราะมากนะครับ ขับร้องโดยจาตุรงค์ใจสิทธิ์ และสุการดาบุญยธรรมิก บ้านทรายทอง ถูกสร้างครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และสวรีพกาพันธ์คือพจมานคนแรก ส่วนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นำแสดงโดย สรัญยูวงศ์กระจ่าง รับบทเป็นชายกลาง มนฤดียมาภัย รับบทเป็นพจมาน สิรินทิพย์สิริวัลรับบทเป็นหม่อมแม่ ทาริกาธิดาทิต รับบทเป็นหญิงใหญ่ ดวงตาตุงคมณี รับบทเป็นหญิงเล็ก เพลงประกอบละครเวอร์ชันนี้ขับร้องโดยวัชราพรสุขสวัสดิ์
นี่คือสถานแห่งบ้านทราย
ทองเนื้อเก้าทางช่องเจ็ด เวอร์ชันละครครั้งแรกนำแสดงโดยอภิรดีภวปูตานนท์รับบทเป็นรำยอง โกวิทวัฒนกุลรับบทเป็นสัน พงษ์พัฒน์วชิรบรรจงรับบทเป็นวันเฉลิม และถูกรีเมคอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชอบเวอร์ชันไหนกันบ้างครับ สกาวเดือน สร้างเป็นละครโทรทัศน์ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ทางช่องเจ็ด นำแสดงโดยอภิชาติหาลำเจียก รับบทเป็นทรงกรด มนฤดียมาภัยรับบทเป็นสกาวเดือน นวรัตน์ยุคตนันรับบทเป็นเพนลักษ์ เรื่องนี้ก็ถูกนำมาทำใหม่หลายครั้งนะครับ เช่นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นำโดยแคทริยาอิงลิส จอห์นนี่แอนโฟเน่ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นำโดยเมลดาสุศรีและวงศกรปรมัตถากร อย่าลืมฉันทางช่องห้านำโดยชัยรัตน์จิตธรรม ภัทราธิวานนท์ วีรยุทธ์รถโอชา และสาวิตรีสามิภักดิ์ ละครพื้นบ้านปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เทพสามฤดู นำโดยชาตรีพินโน ศักดิ์สิทธิ์ทวีกุล ชมัยพรจตุรพุทธ ศินีหงมานพ ปิยดาเพ็ญจินดา แก้วหน้าม้า นำโดยชาตรีพินโน ศินีหงมานพ ชัยราชพงศ์ นิตยาปานถึก จิราศรีนาคาร วันนี้พาเพื่อนๆย้อนมาไกลสักหน่อยนะครับ ปลายยุค แปดสิบ แต่เชื่อว่า เอฟ ซี ช่องลุงชาญหลายคนก็คงจะเกิดทันนะครับ ลุงเองก็ยังเป็นเด็กเรียนประถมอยู่นะครับ แต่ก็ยังพอจำได้บ้าง ทีวีที่บ้านก็เป็นทีวีขาวดำ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ของธานิน ช่วยแม่นวดข้าวด้วยเท้าเปล่า เล่นน้ำคลอง ชีวิตเรียบง่ายไม่เร่งรีบครับ เพื่อนๆล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ใครเป็นวัยรุ่นช่วงนั้นก็เล่าให้ลุงชาญฟังด้วยนะครับ ว่าเขาฮิตอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ